สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออัญชันนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่แก้ว อายุ ห้าสิบเก้า ปี คนหนึ่งแนะนำมา ตอนนั้นเราก็แบบ ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่ามาไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าไม่มีเวลาและอย่างหนึ่งที่ที่มาเนี่ยเพราะว่าสุขภาพเริ่มแย่แล้ว ก็เลยต้องมา
อืม
แล้วก็ขาไม่แข็งแรง ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น หมอบอกว่าดีขึ้น แล้วความดันพี่ก็ไม่ได้ทานยาแล้ว พี่ไม่ได้ทานยามาสองปีแล้ว
อืม อืมจากเดิมที่ทานยาอยู่
อ่าดีขึ้นมากจากเดิมที่ทานยา แล้วก็ต้องไปเช็คหมอตลอด หลังจากนั้นพี่มาออกกำลังกายแทบทุกวันเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานยาแล้ว
อืม
แล้วหุ่นก็ firm เอวก็ลด น้ำหนักก็ลดลง อุ้ยเขาชมกันใหญ่เลย ไปทำอะไรมาหุ่นดีจังเลย firm แต่ส่วนใหญ่จะบอก
อืม
firm
อืม
คุณหมอยังชมเลยว่าแข็งแรงไปทำอะไรมา บอกไปออกกำลังกายมา
อืม
ไปแอโรบิกใต้น้ำมา
อืม
ชอบค่ะ เพราะว่าไปดูมา สามสี่ ที่แล้ว เขาก็ คือยังไม่ถูกใจเราอะ มาที่นี่ปุ๊บก็ชอบอากาศ แล้วก็มีหลังคา และเป็นสระไอ้น้ำเกลือ น้ำอุ่น แล้วบริเวณรอบข้างก็บรรยากาศดี มีต้นไม้ล้อมรอบ
การดำน้
มาก เอ่อ อย่างพี่เคยไปเดิน ไปเดินนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องข้อ แล้วก็เข่าอักเสบ แล้วก็การที่เราอยู่บ้านทำงานบ้านเราได้ move แต่มันก็ยังไม่ได้ออก คือความแตกต่างมันยังไม่ได้ออกแรงมาก อย่างเรามาแอโรบิกใต้น้ำมันก็ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ได้ทุกส่วนของร่างกาย คือมัน มัน มันดีขึ้นอย่างที่เรา มันเห็นนะ คนรอบข้างเห็นเรา ครอบครัวเราเห็นเรา เพื่อนฝูงเห็นเรา
ำอืม
อย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราสาวลงด้วย <laughs> บางทีเรามีเงินเราก็ซื้อสุขภาพไม่ได้ ใช่ไหมคะ ถูกไหม เราก็ต้องมาออก ราคาก็เหมาะสม บางทีที่นี่ก็ใจดีมีแถมมั่งอะไรมั่ง แล้วแต่เทศกาล ก็ราคาก็โอเคนะคะ ราคาพี่ว่ามันถูกกว่าที่อื่นนะ ตามมาตรฐาน และมีการยืดหยุ่น ยืดหยุ่นให้เราอะไรเงี้ย ลูกค้าก็ประทับใจ ส่วนมากเพื่อนๆก็ประทับใจ เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย ถ้าคุณมาไม่มาเขาก็หมดสิทธิ์ สำหรับตัวพี่ พี่ก็จะไม่หาเงินเพื่อที่เอาเงินไปให้คุณหมอ พี่จะเอาเงินมาซื้อสุขภาพ สุขภาพเนี่ยมันอยู่กับเรานาน ที่เราทำงานมาก เราทำงานเพื่อคนอื่นกับการที่เราทำงานเพื่อตัวเราเอง ซื้อสุข ซื้อสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเราเองเนี่ย พี่ว่ามันดีกว่า เราต้องจัดสรรเวลาน่ารักครูเต้นไม่เบื่อเลยค่ะ เต้นได้สนุกสนานไม่มีเบื่อ ครูสอนดีค่ะสอนให้เราไม่เบื่อแกก็จะมีท่านู้นท่านี้ท่าที่ไม่ซ้ำกันเท่าไหร่ มันมันจะทำให้คนที่มาออกกำลังกายจะรู้สึกสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็อยากมาทุกวันทุกวันทุกวัน น่าจะขึ้นอยู่กับสมาชิกด้วยค่ะแต่ละรอบอย่างรอบเช้าเนี่ยจะมีผู้สูงวัยเยอะแล้วครูก็ก็จะก็จะสอนท่าที่แบบสำหรับผู้สูงวัยที่ว่าจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วแต่รอบอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงวัยเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีวัยเดียวกับพี่เยอะ ก็จะเปลี่ยนท่าสนุกเป็นสนุกสนานไปนะคะดีสนุกสนานไม่เบื่อ ได้สุขภาพ ได้ความสุข